ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องโพธิ์ศิริฟาร์มครับ ก่อนอื่นเลยกะ สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิงควายครับ อยู่ที่บ้านปะอาว คอกนี้ผมก็เคยมาถ่ายแล้วล่ะครับ สิพามาเบิง ลูก สายเพชรอุดรครับ ผมเคยมาถ่ายแล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็สิ ได้2 เดือนกว่าแล้วครับสิพามาเบิ่งการพัฒนาเนาะครับเนาะไปครับ นี่ครับ สวัสดีครับน้าใหม่
จ้ามามา นี่ดีนี่มาหันขากล้องลูกอ่ะ
กะมื้อนี้พา FC มาเบิ่งครับ มาเบิ่งควายครับมื้อนี้
ค่อยการ์ตูนก็มีนั่น
โอ้ เอาเขามาหลายเนาะครับบาดนี้
อายุลูกกำพร้าก็มีเนาะลูก นี่ดีนี่
ตัวนี้ตัวผู้ครับ จังสีมา พามาเบิ่งครับตัวนี้ มาเบิ่งเนี่ยครับ แม่แป้ง แม่แป้งที่ว่าผมมาถ่ายตอนนั้น ถ่ายมือเพิ่นออกเลย
เอากล้องลูกมามา
ถ่ายมือเพิ่นออกเลย
ไม่แป้งหูเลย
ตัวนี้ก็สูง140 40ครับ สูงอยู่ ตอนนี้สถานะก็คือรอผสมครับ แม่แป้ง
ขึ้นนาที่หนึ่ง
นี่ครับ มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับ ถุงเงินเนาะครับ น้องถุงเงิน
เงิน
นี่ครับ ลูกสาวสายเพชรอุดร นี่ครับให้เบิ่งหน้างามๆ เบิ่งหน้าครับ เบิ่งขา แข้งขามาเต็มครับ ตัวนี้ก็มีแต่ ซื้อเขามาแหน่เนาะครับเนาะ
คือข้วยกำพร้าเขาเอาเมียไป
ซื้อควายกำพร้าเขามา
แม่ใหม่เอามาเลี้ยงตัวเองห้ำ แป้งยกข้อคืนแป้ง
นะครับ แม่บอกของหน้าเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นขา ลูกที่สอง
ลูกไก่ ตัวที่สามที่ยืนอยู่นั่น
ลูกตัวที่สามครับ กะ รอผสมครับ สูงครับ ไม่ลูกคือสิเต็มกว่านี้เนาะครับเนาะ
เต็มกว่านี้
ให้เบิ่งลูกเพิ่น สวยครับสวย นี่ครับควายกำพร้ากับ ซื้อเขามา
นั่งกับนั่งคำแก้วตัวนั้น
นี่ครับ มาเบิ่งเจ้ากาแฟครับ ตัวนี้ เจ้ากาแฟนี่สิเปิดอยู่แม่นบ่ครับนี่
เปิดอยู่
ให้เบิ่ง จูงออกมาพี่ก็ได้ครับ
มึงดูมึง
เจ้ากาแฟ ลูกหยกมงคลบ่ครับ
กาแฟอันนี้เป็นลูกไอ้ แสงเทียน
ลูกแสงเทียน
แต่ว่าใบเพิ่นบ่ได้เก็บไว้
ใบเพิ่นบ่ได้เก็บครับ แต่ว่าผสมหลอดอีหลีครับ
ผสมหลอด
ลูกแสงเทียน สิเข้า2 ปี
เดือน
อีก
กุมภาครบ 2 ปี
กุมภาไปเนี่ยครับ สูงก็สิ
นี่ละเอื้องามงาม
130ครับ ให้เบิ่งขา เบิ่งหน้า เจ้ากาแฟ ขาหน้าใหญ่
แก่หูอยู่
นี่ครับ ก้นสวย ท้ายเต็ม หูแห้งครับ เชื่อง ผู้ใดอยากได้ไปคุ้มฝูงก็จั่งโทรมาหาน้ามันครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ หรือคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยครับ
ลดให้อีหรอก
ราคาแบ่งปันครับ
ราคาบ่ เอา70นั่นนะไอ้ต่อรองได้อยู่เด้อ
70 ราคา70ครับ ต่อรองได้
ลดให้อยู่แบ่งปันกันไป
นะครับกะเดี๋ยวกะสิ พา FC เบิ่งอีกครับ มีหลายครับ
แม่คูณแม่คูณ
ไปเบิ่ง แม่คูณครับ นี่ครับแม่คูณ แม่คูณนี่ท้องแล้วเนาะครับเนาะ
ห้องนี่สี่เดือนน่ะ
ท้องได้4 เดือน
เก้าเจริญ
ให้เบิ่ง ท้องเก่าเจริญมีใบครบเนาะครับเนาะนี่
ครบมีใบครบ มึงดู ลูกสาวเพื่อนสายฝน
นี่ลูกสาว
ลูกวิอุทัย
สาย ลูกบิ๊กอุทัย สายบิ๊กอุทัยครับ น้องสายฝน ที่เข้าควบแล้วบ่ครับ
สายฝนนี่ห้องกะได้6 เดือน
6 เดือน เบิ่งลูก6 เดือนครับหน้าสวย
นี่ลูกบุญธรรมก็มีวันนี้ <laughs> ลูกบุญธรรม
อันนี้ก็ลูกบุญธรรมเหมือนครับ ให้เบิ่ง ตัวนี้ก็เคยมาถ่ายแล้วครับ
มาดูเนี่ย
ตอนนี้ท้องเรียบร้อย ก้าวเจริญ ผู้ใดสนใจกะ จัง มาเบิ่งหน้าคอกหรือว่า โทรมาก็ได้ครับเบอร์โทรผมสิขึ้นให้อีกเทื่อ เบิ่งเขาเพิ่นครับเขางามแรงครับ
เขาบารมีอะไรเขาเอื่น
บ่ผิดหวังครับ
นิ่งๆเลย
ตัวนี้น่าเรา จักสิเปิดหรือบ่เปิดน้อครับ
เราจังโทรมา
จั่งโทรมาถามเพิ่นครับ
<laughs> แต่ผู้ใดอยากไปเลี้ยงแบ่งปันกันไป นี่เจ้าของซ่องบ่สิเอาเนี่ย
ถือเลขนี่แหละครับ จัดเลย มาเบิ่งนี่ครับแม่นี่
แม่หงนี่
แม่หง
สูง140แม่หง
140ตัวนี้ก็ได้มาใหม่คือกันครับ
แม่หงนี่ก็เปิดอยู่เด้อเป็น
กำลังเต็มครับ
มีผู้มากนำ
140ขาใหญ่ครับ
เล็บก็งาม
แม่ครับเบิ่งให้เบิ่งข้างหน้าเพิ่น เล็บครับนี่ครับลูกเพิ่น
ถุงทองลูกเพิ่น นี่เพิ่นผสมพ่อบ้านๆดอกพ่อคุ้มฝูง
ลูก พ่อคุมฝูงครับ ผู้ใดสนใจกะ
ลูกตัวที่สองนี่แม่หงนี่ยืนอยู่นี่
จังโทรมาครับตัวนี้ ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่ตัวนี้เปิดไว้ที่
ตัวนี้ว่า ให้เพิ่นโทรมาซะสันเพิ่นมาเดี๋ยวเสียเพิ่นอยากได้ก็แบ่งกันไป
ครับ ราคาเพิ่นก็อยู่ในใจครับ กะไผมักอีหลีเพิ่นก็สิแบ่งให้ครับ
แต่ว่านางนี่สูงอีหลีเห็นบ่นี่ โหกินก็เก่ง
นี่ครับ รอผสมคือกันครับ ทางก็ใหญ่ ชอบก็โทรมาครับ นี่ครับทั้งเบิด เลี้ยงแบบง่ายๆครับ
เลี้ยงง่ายเจ้ากล้วยม่วน
10 กว่าตัวครับเลี้ยงอยู่ผู้เดียว
นี่หอยงัวหลวงแถม
ครับ ผู้ใดมักกะจั่งโทรมาครับ แม่ที่ว่าเพิ่นขายไป 270,000 อะ เป็นเอื้อยตัวนี้เนาะครับเนาะ
ใหญ่
เป็นเอื้อยครับ
ไอ้เสียสุรินทร์
ทางสุรินทร์ เสี่ยสุรินทร์ เพิ่นแล่นรถมาเอาเลยครับ ตัวนี้ก็คือสิย้านได้ไปนำกันอยู่ครับนี่ ถ้าฟาร์มเพิ่นนี่นะครับ ลูกเพิ่น มักหยอกครับ เอา มื้อนี้ก็พามาอัปเดตครับ มาเบิ่งควาย
ไปเพิ่นเบิ่งแน่น่ะสายปานสุรินทร์นั่น
มาเบิ่งอีกเทื่อครับ นี่น้อยๆนี่ น้อยๆนี่สายปานสุรินทร์ครับ นี่
สายปานสุรินทร์ไปขอแบ่งมา
ขอแบ่งมา ถ้าเพิ่นมักก็สิแบ่งให้คือเก่าบ่ครับ
แบ่งให้อยู่ผู้เพิ่นไปเริ่มต้นอยากเลี้ยงนี่ ฮู้ควายตัวนี้
นี่ครับ
แม่เขาขายออกไป200,000
แม่เพิ่น 200,000 ตัวนี้เปิดบ่ครับน้อยๆนี่
เปิดจู้สัมเพิ่นอยากเอาไปเลี้ยง
เปิดเท่าใดครับ
เพิ่นโทรมาซะสิเว้าให้ฟัง
โทรมาเด้อครับบาดนี้ผู้ใดอยากรู้ราคา
เนาะลูกเนาะ
นะครับสำหรับมื้อนี้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์ม ฝากรับชมและฝากกดติดตามให้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มนำเด้อครับ ผมและควายทั้ง10ตัวนี่ก็ฝากรับชมนำครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ